สำหรับพี่ๆที่อยากได้รถ Everest Style สเต็ปดูไบนะคะ ต้องเป็นแบบคันนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้เป็นตัว Everest WildTrak นะคะ ในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ กับสีดำดุๆด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีการทำเซ็ตโหลด ใส่ตัวปั๊มเบรกแบบ custom นะคะ แล้วก็ใส่ชุดแต่งแบบหล่อๆ เท่ๆเลย แล้วก็มีคอนเซปต์นะคะ เป็นสี all black นะคะ คือสีดำยกคันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวชีจะพาพี่ๆนะคะไปชมว่าการตกแต่ง all black เนี่ยมันมีตรงจุดไหนบ้างนะแล้วสเต็ปดูไบตรงไหนบ้างเราเรามาดูกันค่ะพี่ๆค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ตรงนี้กระจังหน้านะคะ เป็นของชุดแต่ง Victor ค่ะ เป็นกระจังหน้าหน้ากว้างนะคะ โดยมีการติดตั้งนะคะ ตัว คำว่าไม่ได้คำว่าสิ ตัวมามัดแต่งนะคะ เพิ่มเติมและที่สำคัญตัวมานะพี่ปกติเป็นสีโครเมียมค่ะ ตัวนี้สามารถเล่นนะคะทำสีให้เป็นสีดำแบบคันนี้ได้เลยสำหรับไฟ mini light สามดวงตัวนี้นะคะ เป็นไฟสีขาวค่ะ ถ้าพี่ๆชอบสีส้มก็มีอีกสีหนึ่งให้พี่ๆสามารถเลือกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านบนที่พี่ๆเห็นคำว่า Wildtrak นี่ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะอันนี้แถมมากับโรงงานทาง Ford เขาเป็นป่าค่ะ แถมมาให้สำหรับในรุ่นนี้ด้วยนะคะ และถัดมาที่ไม่พูดไม่ได้เลยที่พี่ๆเห็นเนาะตัวนี้เป็นตัวสเต็ปเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถเลยนะคะ นั่นคือตัวชุดแต่ง Victor นั่นเองค่ะ ก็คือทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เก็บงานให้เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีตัดกับตัวสีเดิมที่เป็นตัวสีด้านนั่นเองค่ะ อ่ะแค่นี้ก็ดูหล่อแล้วนะ แต่ยังหล่อไม่พอค่ะ เราต้องมาดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้คิ้วซุ้มล้อที่เพิ่มมานะ เป็นคิ้วซุ้มล้อของชุดแต่ง Victor ค่ะ เป็นแบบนูนนะคะทำสีดำเงา รับกับส่วนล้อนะคะ เซตส่วนล้อเนี่ยสำคัญมากๆเลยส่วนหนึ่งนะคะ นี่คือสเต็ปดูไบนะ ต้องเป็นส่วนตรงนี้เลยนะคะ ก็คือ ตัวยางนะ ตรงนี้จะเป็นยางของโตโยรุ่น Open Country นะคะ อันนี้เป็นยางประเภท อาร์ ที หรือยาง Rough Terrain นะคะ ดอกยางเขาก็จะสามารถเอาไปลุยทางพวกออฟโรดได้ด้วยระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยเป็นของเวกเลยนะพี่ๆค่ะ ก็จะเป็นก้านวายสีดำเงา และที่สำคัญด้านในที่พี่ๆเห็นสีส้มตัวนี้เป็นคาลิปเปอร์นะคะ ของปั๊มเบรกแบบ custom นั่นเองค่ะ สามารถทำสีเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้เป็นคาลิปเปอร์ ยี่สิบ แซด นะคะพี่ค่ะ ด้านหน้า หก pot หลัง สี่ pot กับจานขนาดใหญ่แบบเซาะร่องนั่นเองค่ะ ก็ดูดีมากๆเลยนะที่สำคัญเนี่ยด้านในพี่ๆเห็นสีแดงๆตัวนี้เป็นสเต็ปนะคะ โหลดค่ะ สามารถปรับความสูงนะคะ ลดลงได้แบบคันนี้เลยก็ต้องเปลี่ยนยกชุดนิดนึงนะคะ เป็นปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงของ Profender นะคะ พร้อมตัว sub tank ปรับแปดนะ ก็จะมีการเปลี่ยนโช้คแล้วก็สปริงเพิ่มเติมด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างก็แน่นๆเลยเนาะดูดี เพิ่มเติมไปด้วยนะคะ มาดูกันนิดนึงค่ะสำหรับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนของที่เป็นราวหลังคาด้านบนด้วยนะคะ ตรงนี้ปกติของเดิมสีโครเมียมอีกแล้วนะคะ ตรงนี้สามารถทำสีให้เป็นสีดำเงาแบบคันนี้ได้ด้วยเนาะจะได้เข้ากับคอนเซปต์ของตัวรถนะคะ พี่ๆคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ ที่สำคัญอันนี้ขอบอกนิดนึงว่าถ้าพี่ๆใส่ตัวปั๊มเบรกนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นด้านหลังนะมันจะต้องมีตัวปั๊มเบรกไฟฟ้าเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ เพื่อให้เข้าเซตนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบตรงรุ่นเลยนะคะพี่ๆนี่ สวยเลยนะคะ ตรงนี้ได้มาด้วยนะในส่วนของตัวล้อหลังนะคะสำหรับด้านท้ายของตัวรถค่ะ ตรงนี้ก็จะมีใส่ชุดกันชนมาเรียบร้อยนะ เป็นกันชนของ Victor ค่ะ แบบด้านหน้านะคะ ตรงนี้สำคัญเลยนะ ลูกค้าเนี่ยไม่พลาดนะคะทำตรงปลายท่อให้เป็นสีดำด้วยเช่นกันค่ะ เข้ากับตัวธีมของตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าความหล่อแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แล้วถ้าพี่ๆนะอยากได้และอยากเป็นเจ้าของนะคะ แบบรถคันนี้สามารถติดต่อตามกับชีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ค่ะ สอง สอง เก้า สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ ความหล่อนะคะ ไม่ไกลจากตัวพี่ๆเลยเพียงแค่พี่ๆเป็นเจ้าของรถหน้าตาแบบนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ